สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็มาตกปลาที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ วันนี้ก็มากับทีมงาน หมูบินแล้วก็ ซาโจ้ครับ แล้วก็ ดิเลกเมาเยนเซครับ นี่ครับทีมงานครับ นี่ครับซาโจ้ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วครับผม นี่ส่วนนี้ครับ หมูบินครับ บินหรือเปล่าไม่รู้ครับวันนี้
ครับสวัสดีครับผม
นี่ส่วนนี้ครับดิเลกเลยนะ ดิเลกนะ นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับว่าจะมีผลงานให้ดูกันหรือเปล่าครับ นะ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดครบแล้วนะครับ เรามาดูกันครับว่า จะมีของกินเปล่า
แล้ว
ปลาในบ้านแล้ว ถือก็ทำไปเลย
ถ่ายปลาไม่ถ่ายคนไง
โอ้ยเป็นอย่างเป็นอย่าง
เอาแล้ว
ตามนี้
ตักเลย ไป
เฮ้ยอ่ะ
ตัวแรกครับผม มาลังมาตังครับบอกแล้วไม่สนแล้วครับตัวนี้ ไม่สนครับปลาก่อนครับผมดูครับใครถือครับผม โจ้ห้าวหาญครับผมนี่โชว์นี่ครับ นี่ครับผม มาแล้วหนึ่งตัวจ้า มาแล้วจ้า หนึ่งจ้าหนึ่งแต้มจ้า มาแล้วจ้า คนไป โอ้แอลเลยวางอีกขั้นเต็มมันก็เดินไป จะมีคนถ่ายวิดีโอให้ตลอดเลย
กดวางได้ยัง เบ็ดใครอ่ะ นั่น นำไปแล้วหนึ่งแต้มจ้า
อย่าพูดคำนั้นอย่าพูดคำนั้น
พี่เลกับพี่โจว่าไง
อย่าพูดคำนั้นเขามาก่อนแล้ว
หนูตื่นได้แล้วเร็ว
เขามาก่อนแล้วอย่าพูดคำนั้น
หรอ ได้ปลาอะไรอ่ะ
หมอเก่า เราก็ให้ เขาตะกล้อง
แค่นั้นเองเลยครับ
ครับผม ตัวแรกครับมาแล้วครับ
มาแล้วครับพันกันชิบหายเลยครับ
นี่ครับซาโจผู้ห้าวหาญเป็นคนปราบเซียนครับ เรื่อยๆ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่2ของการตกปลาที่เขื่อนศรีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่2แล้ว
สายมาแล้วเนี่ยว่ะจะตีเบ็ดซะหน่อย
อ้าวใส่มาเนี่ย ปลาก็เมื่อคืนนี้ฟ้ามันเมื่อวานฟ้าปิด ปลาก็ยังไม่ค่อยเข้าดีเท่าไหร่นะครับวันนี้ฟ้าเปิดมีแดด วันนี้ไม่แน่ครับอาจจะ มีเซอร์ไพรส์
แบบไม่ธรรมดาเลยครับ
ปลาเข้าเมื่อคืนนี้ก็เมื่อวานนี้ก็ได้สวายมาตัวหนึ่งขาดนะครับ เดี๋ยวมารอชมกันว่าวันนี้จะมีปลา ให้เราได้ชมกันหรือเปล่า ทีมงานก็เหมือนเดิมครับ
เมาอ่ะ
ซาโจ้เมาครับเมื่อคืนนี่ครับ
ปล่อยเกาะ สิ่งนี้ได้เลย
ส่วนนี้ทั้งคืนครับผมนอน
เหมือนเดิมครับ
เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะเป็นยังไง
เดี๋ยวรอพวกกัน
อยู่ไหม ปลาอะไรวะ คันเล็กด้วยไง น่าจะเป็นไส้เดือนหรือวะเฮ้ยหนุ่มปังนี่หว่าตรงเนี้ย ปัง จะบอกว่าไปชิโร่ พี่เรียกเอาอะไรมาตักดิ
ยัง อยู่ไหนไม่เห็นตัวปลาเลย
นี่ไงมาทางนี้แล้ว
ได้อย่างว่า
ไม่เห็นตัวเลย
โอ้โห
เออว่ะน่าจะใช่ไหม ออกไหมออกไหม
ออกแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่สวาย สวายสวาย
เล็กใหญ่แต่ก็มี
คันมันเล็กด้วยสายเล็กปะล่ะ ไม่เขาสายหวานไงต้องเข้าใจ เราต้องเล่นตามสายมันนะ โอ้ยตัวดีนะ
เดือน เดือน
เหรอ
เดือน ใหญ่เดือนเขานะ กินได้เดือน
โอ้ กินเป็ดเล็กด้วยจ้า
ยกตรง
มาแล้วครับตัวที่สองของวันนี้ครับสวายตัวนี้อยู่ครับ สองตัวแรกได้เป็นตัว
เดือน
กินอะไร
เดือน
ตัว
เป็นเดียวที่เดือน เดือนปีหนึ่งเห็นไหมเนี่ย
เออว่ะ8 9 โล8 โลได้มั้ง8 9
4 5 โล
ครับนี่หมูหวานหรือว่าหมูบินนี่เองครับผม นี่ครับผมหมูบินมาแล้วครับ
รอนะครับแจ้งผม
ใช่ครับไม่ใช่คันเราเลย <laughs> ทีจับทำไมให้
ฉายถือดิ
คันนู้นเขาทำอะไรนะทีมนู้นเขาทำไงทีมนู้นเขาทำอะไรนี่หมู
พี่โอถือดิ หนึ่ง
เขาปล่อยทิ้งแล้วถ้าทีมนู้นอ่ะ
จังว่า
โอ้โหเขาไม่อัดเข้ามาหรอกขนาดเบ็ดดีแค่ไหนเขาอัดทิ้ง
ไม่งั้น
โอเคครับ
เปล่านี่หว่า
นะ
เป็นของคู่ต่อสู้
นี่ครับอัดทิ้งครับเป็นคนอื่นนะคันของคนอื่นอัดทิ้งครับคันของตัวเองไงทีมงานตัวเองไง
ตัดกำลังคู่ต่อสู้นี่หว่า
ระวัง กดอีกนะ มันตกปลาเล็กไงมันกินได้เดือน
เอาตัวนี้ใหญ่เหมือนกันโอเคอยู่
ไม่มีกิ๊บหมู
ดีป่ะ
ไม่มีมันปลูก
มันกินได้เดือนแล้วเห็นสายแล้วโอ้โหเหี้ยต้องเปิดหวานเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เบ็ดอยู่ไหน
อุ้ย อุ้ย
มุมปากอ่ะ
ติดมุมปากนิดเดียวเอง
ก็นั่นน่ะดิมันเป็นตัวมันเล็ก
แม่ลงให้แล้วจ้า
อ่ะพี่เอกเอาขึ้นมาโชว์บ้าง
อาบน้ำดีกว่า
เอกอุ้มโชว์บ้าง
แดดเริ่มไม่มีแล้วจ้า จะเริ่มหนาวแล้วจ้า
ระวังดิ้นเบ็ดเกี่ยวมือ
ก็ทางเดียว
เอาเบ็ดออกก่อน
ตัดแม่งเลยพี่ ไม่เดี๋ยว
อากาศดี นี่ครับหมูบินจัดไปแล้วครับ คันหวานยังเล่นได้ครับไม่ใช่คันโอ้โหอัดเป็นไรไม่ไส้ครับผม ซาโจไม่อยู่ด้วย
เหี้ย เลือดอาดมาแล้วเหี้ย
นี่ดีใจตายเลยซาโจเนี่ย เป็ดตัวเล็กเลยเด็
ก็นั่นน่ะดิ
แต่ว่ามันก็โอเคถ้ามันติดมันอยู่นะ
มันไม่ใช่เบ็ดปลาใหญ่เลยดูก็รู้
พี่เอกโชว์ตัวหน่อย
ผ้าพี่ ขาวลื่นผ้าสีเขียวจริง
อ่ะน้องหมูโชว์หน่อย นี่จะได้ข้างตีนน้องหมูเนี่ย
นี่ผ้าสีเขียว ยกยก
นี่ ข้างตีนเนี่ยผ้า
นั่นแหละผ้าเขียว ฉี่ใส่
ครับดีพี่ <laughs>
ขี้เต็มหน้าเลย
เหรอ ขี้อันนั่นนะ
ไป
โอ้มันติดวะพี่นะ ลองปูด <laughs> ครับ นี่ครับผมอุ้ยตัวดีนะเนี่ยนี่นี่เงยหน้าเงยหน้าเงยหน้าหน่อย นี่ นี่ครับนี่ครับ โอเคครับผมอุ้ยสุดยอดครับ ลงกระชังครับผม <laughs> มาอยู่ไหม เฮ้ยอยู่นะหวายนะเนี่ย เอาไว้ก่อน มาแล้วจ้าหวายจ้า ปลามายัง เฮ้ยอีกาอีกา
บัตเตอร์
เฮ้ยบัตเตอร์นี่ว่า เอาละบัตเตอร์เขาเรากินมันหมูได้ไหม
เออ
กินมันอะไรปะ
แล้วทำไมมันหนักอย่างวะ
โอ้โหเต็มหัวกูเลยเป๊ะ โอ้โหเฮ้ย
sorry ตัวนี้
แต่ละอย่างนะมึงนี่แสบๆงั้นแต่ละคน
ไอ้ที่ทำไมมันหนักอย่างวะยังตะไหว
หนักยังสบายเมื่อกี้นึกว่าสบาย มาแล้วจ้าบัตเตอร์ที่ต้องการถามหามาจ้ะ โชว์หน่อยน้องหมู โชว์บัตเตอร์จ้า
แรงยังตะไหวเลยวะ
โยน นะโยนเอ็นเลย
โยนเอ็นโยนเลย
<laughs> สางเอ็นใหม่เลยนะ
มาแล้วครับ
ติวๆเลยหมุนติวๆเลย
บัตเตอร์
วาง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 เพราะว่าไอ้นี่ หลายช็อตเลยเนี่ย ไอ้สายเอ็นมันพันเข้า
โอ้ดูปากเลยดูฟันเลย
เรามีปลาเผาเกลือนะครับมาเจอให้ระวังลูกแกปลดเลยลูกเอ้ยโจ้ปลดเลยดีกว่าวะ ง่ายดีด้วย
โคตรห่าเลยยี่ว่าแต่ละอย่าง
สายใกล้ยังเลย
โจ้คลิป
เฮ้ยปากคม
นิ้ว ยังกระสวายเฮียน้ำมันแรง
เอาลบชูหน่อยชูหน่อย
อ่ะโจ้โชว์ปลาหน่อย
ชูหน่อยดิ
โชว์ปลาหน่อยยกหน่อยแล้วมี gripper ป่ะเนี่ย
ไม่มีนั่นไงเอานั้นคีบแบบจีบไปเลยจับปากกันเลย
เอออ่ะ จีบปากแล้วจับปากเลย
จับปากกันเลย
แล้วก็ยกโชว์หน่อยยกให้ดูไกลๆให้ตัว
เออจับปากเลยมันมีตะขอจับอยู่ปากล่างปากบนได้หมด
ปากลากปากลากปากลาก
เออได้หมดเลยนั่นมีขออยู่เออ จับหมีไปเลยเออ
ยกห่างด้วย
โหดเทวะ
นี่ครับ
เจอครับ สุดยอดครับ เอาผ้าออกนะ อ๋อเจ้า
4-5 โลได้ครับตัวนี้แต่ต้องชั่งหลายรอบก่อน
ในช่อง 3ในช่อง7
ช่าง
ดูแล้วมันคนอวดผีว่ะ ดูตอนยังไง
โน่นผมตีไก่เน่าเลยยังไม่กินเลย
เออ
ไม่กินได้ประตูมันขาวว่ะ
กินให้ถูกกินดู
ลองตีแล้วตอนดิ
ซาโจ้ ตะเขียบน้อย นี่ครับซาโจ้ตะเขียบน้อย
ทำหน่อย
นี่มันยังได้กึกกักกึกกักมากไหม
นี่กักเลย
กักนอนครับ
นอน
ดึงออกเลย
ตีแล้วก็ได้ตีด้วย
ปลาอะไรครับ
วิ่งตาม
ปลาอะไรครับ ปลาอะไรเนี่ย
ฮะ
ปลาอะไร
ไอ้ป๊อป
ตะเขียบ
ไอ้ข้อลอก
ตะเขียบน้อย โอ้ยหลุดทีเดียว ดึงครับผมตะเขียบน้อยครับ ตะเขียบน้อยครับผมดูหน้าคนครับนี่
คนเดิมครับ
เขาทำอะไรไม่รู้ครับเนี่ยสายแอบครับ ดูครับสายหมอบครับ สายหมอบครับทำอะไรครับสายหมอบครับ สายหมอบครับทำอะไรครับ
เดี๋ยวติดร่องไง
สายหมอบครับผม บรรยากาศดีครับ
เป็นเป้าเสียบหน้าที่
วนอยู่กับต่อไอ้พวกนี้
วนกับต่อปลาพวกนี้
ได้กินตัวเดียว
ไม่มีตัวเดียวนั่นน่ะ
ผูกเลยพวกนี้เล่นก่อนลูกชิ้นกินไม้ดิ
อะไรคะคุณพี่
ลูกชิ้นกินไม้ดิ
โอ้
มันบอกว่าปล่อยกูสักทีบอก กูจะหายใจไม่ออกแล้ว
งัดจนตาปิ้นมาเลย
ดูบอกอะไร
ตาเลือกข้างเลย
ปากเป็นขีด
<laughs>
บอกไม่ได้ย่างเลยต้องเสียบใหม่เสียบได้เลยไม่ย่างย่างเลย
ครับ วันนี้พวกเราก็จะสรุปยอดนะครับ กับการตกปลาที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ ก็มีได้ สวาย2ตัว กาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มีบ่อวัตเตอร์ แล้วก็มีปลาหมอตะกับ บ้างบางส่วนนะครับ สำหรับ หมายที่เรามาตกวันนี้นะครับ ก็เป็นหมายของไตรีดนะครับ ถ้าใครชอบที่จะมาตกปลาก็ติดต่อไตรีดได้เลยนะครับ ส่วนพวกเราและทีมงาน หมูบินและ ซาโจ้และผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ